สวัสดีครับ ก็ อันเกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะครับ ก็ หลายคนว่าไม่เกี่ยวนะครับ เรื่องเชื่อม สกาวนี่ผ่านลูกปืนหรือไม่ผ่าน บางคนบอกไม่เกี่ยว เห็นไหมซื้อวัตถุติเลขครับ ผมใช้มา 20 ปี ผมทำมา 10-20 ปีไม่เห็นพัง คำตอบคือว่ามันไม่พังตอนนั้นหรอกครับ ตอนที่คุณใช้ แต่ว่าเราต้องดูตามหลักการ แล้วก็ความเป็นจริงครับ ดูเนื้องานหน้างาน เดี๋ยวจะให้ดู นี่สมมุติตัวนี้เป็นเพลาตู้นะครับ นี่เป็นเพลาตู้ หรือเพลาอะไรก็ตามครับ เราเชื่อมนะ แล้วเราคีบสายกาวก็คือว่าให้น็อตมันยึดครับ จุดที่เคลื่อนไหว จุดที่เคลื่อนไหว ได้ หรือจุดที่สัมผัสกับกาวก็คือเนี่ยเห็นไหมลูกปืนเนี่ย มันจะเป็นเม็ดลูกปืนครับ เม็ดลูกปืน เม็ดลูกปืน เขาจะสัมผัสกับปอกลูกปืน ปอกลูกปืนกับเพลา เขาจะชิดสนิทกัน ก็คือ2ตัวนี้เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ ต้องติดกัน จุดที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ เม็ดลูกปืนครับ เม็ดลูกปืนกับปอก แล้วถามว่าความเป็นไปได้ไหม ที่ ลูกปืนเนี่ยมันจะเป็นตามมด เพราะว่า ไฟ อาการ spark ไฟ กาวบางที ทำไมเชื่อมไปทำไมมันร้อน มันร้อนเกิดจากอะไร เนี่ย หลายคนว่ามันไม่เกี่ยว ผมว่ามันมีส่วนมาก เนี่ยมันเป็นทฤษฎีอะไรที่ หลายคนก็เอาความรู้สึกความเคยชินของตัวเอง หรือไม่ก็ ไงถ้าคิดเหมือนผมคิดก็มันไม่ลดพอกูดอก กูเชื่อมแบบนี้ เราสะดวกแบบนี้ ก็คือเราจะจับกาวข้างนอก หรือว่าจับใส่ตุ๊กตา หรือว่าจับที่ตัวรถตรงไหนก็ได้ครับบางคนก็ง่ายๆก็จับใบแท็กหรือจับส่วนที่เป็นเลสแต่จุดหมุนอยู่ข้างบน จุดหมุน เพชรคันนั้น ผมเคยเชื่อมอะไร ผมไปคาบที่ ปลายเพลา ผมคาบที่ปลายเพลาตรงเนี้ยนี่ผมชอบคาบตรงนี้ เนี่ย ผมจะคาบตรงเนี้ย แล้วเกี่ยวไปลูกปืนมันหอน ผมไม่รู้ว่ามันหอนเพราะอะไร ผมหาไม่เจอครับ ก็ได้พี่ดาวมาช่วยดู สรุปลูกปืนไม่แตกแต่ลูกปืนหลวม มันหอนเนี่ยส่วนมากผมเชื่อมอ่ะ ผมจะเอาตรงนี้เลยนี่ ผมจะคาบตรงเนี้ยสะดวก ผมสะดวกแบบนี้ ผมคิดอย่างนั้นนะ เนี่ยลูกปืนที่มากับรถ ก็ไม่ได้นะครับ ไม่ได้แล้ว เปลี่ยนไปตั้งแต่ ปีก่อนนู่นอ่ะ ปีก่อนเนี่ยได้แค่2 ปี นี่คือจุดหมุน หายังไงก็ไม่เจอ ที่หาเจอพี่ดาวมือมาจับเนี่ย เสื้อลูกปืนมันจะร้อนครับมันจะร้อนมาก ถ้าจับตัวนี้ปกติ พี่ดาวเลยฟันธงว่า ลูกปืนมันหลวมมันหอน มันไม่แตกครับ มันไม่แตก แต่ว่ามันหอน หอนตลอดเลยมือเหมือนไดชาร์จพัง ก็นี่แหละบางคนบอกว่ามันไม่เกี่ยว มันไม่เกี่ยว แต่ผมว่ามีส่วนมาก เอาง่ายๆว่า สาบานคิดว่าไม่เกี่ยวผมใช้มาเป็น10-20 ปี เอาสัมผัสมันต้องดูหลักการแล้วก็ความเป็นจริงครับ บางทีมันไม่แตกตอนนั้นหรอกมันไม่ใช่ว่าคีบปุ๊บแล้วลูกปืนมันจะแตกตั้มเลยมันไม่มีหรอก มันก็อาจจะเกิดการ ความร้อนแล้วก็ spark แล้วก็เม็ดลูกปืนเนี่ยมันก็อาจจะเป็นตามดได้ตามดได้ตามดได้ตามดเรื่อยๆแล้วก็หมุนเรื่อยๆมันไม่ลื่น ก็มีส่วนนะ แล้วก็ใครว่ามาคำตอบก็คือว่าถ้าผมบอกว่า ผมคิด ว่ามันใช่ไหม เดี๋ยวก็ว่าผมอวดรู้ผมก็เลยต้องอ้างอิงจากที่คุณไม่รู้ว่าผมหมายถึงใครหรือว่าคนบอกมา นั่นนะครับก็เป็นทฤษฎี ไม่เกี่ยว ท้าให้ตายอ่ะมันไม่แตกทันทีทันใดหรอกแต่นี่ผมเจอมากับตัวแล้ว เนี่ย บางคนว่าไม่เกี่ยวนี่เราเชื่อมตรงเนี้ย แต่กาวไฟอ่ะมันวิ่งผ่านครับมันวิ่งผ่านเป็นลูกปืนเนาะ นี่ก็เป็นอาจจะเป็นความคิดส่วนตัว ถามเจ้าของอู่เพชรเจริญเขาก็บอกว่าเกี่ยวกันแน่นอน เอาง่ายๆว่าที่คุณไม่คีบตรงเนี้ยเพราะว่าคุณต้องหมุนหมุนเรื่อยๆแล้วคุณต้องขยับกาวขยับกาวขยับกาว บางทีคุณทำอ่ะ ไม่ใช่รถคุณ หรือว่า ขี้เกียจคีบ มีทฤษฎีหนึ่งที่ผมว่าชัวร์ที่สุด เชื่อมตรงไหนคีบกาวตรงนั้น คีบกาวให้มันใกล้จุดที่เชื่อมที่สุด มันจะดีที่สุดผมว่าเนาะอันนี้ก็ เป็นอีกหนึ่ง อาจจะไม่ถูกที่สุดแต่ว่า ผมว่ามันก็มีความเป็นไปได้เยอะเนาะ และท้ายที่สุดผมไม่อยากทำคลิปอะไรแบบนี้เลย ผมทำมาเป็น10 ปีผมใช้มาเป็น20 ปีไม่เห็นพังไม่เห็นเป็นไรเลย แสดงว่าคนที่พังนี่คือมันโง่ <laughs> หรืออะไรมันคิดเยอะไป หรือไงก็เนาะอันนี้ก็จำแนกแยกแยะ บางทีผมอาจจะคิดผิดก็ได้ หรือว่าเราพลาดหรือเราซวยเองก็จะประมาณนั้นนะนี่ก็ เป็นเรื่องเล่าครับ ยังคิดอย่างไรครับมันก็แค่หนึ่งคอนเทนต์